หาปากกาเมจิกไปเขียนที่สวิตช์นั้นด้วย
อะไรนะ
หาปากกาเมจิกไปเขียนที่สวิตช์นั้นน่ะช็อต
แม่ อันนี้คือไฟแช็กแต่
ครับ
แม็กเป็นอาหารแม็ก มีระเบิดด้วย
เขียนตรงไหนอ่ะ
อุ๊ย
แม่เขียนตรงไหน
ไม่รู้สิ คุณพ่อให้เขียนตรงไหน
ไม่รู้
คุณพ่อให้เขียนห้องน้องหรือเปล่า
ห้องน้องเขียนแล้วใช่เหรอ
ไม่รู้อะลองไปเปิดดูเดี๋ยว
เห็นห้องน้องเขียนว่า แม่เอาไปห้องพี่ทำไมน่ะ
ระเบิดไว้หมดแล้วนะ
อะไรลูก
จุดระเบิดไว้หมดแล้ว
แม่ห้องน้องเขียนแล้ว
เดี๋ยวรอคุณพ่อเดี๋ยวรอถามคุณพ่อก่อน
ระเบิดระเบิด จุดจุด
เห็นไหมพ่อ
ช็อต เดี๋ยว
ช็อต
กินอะไรอ่ะ
เอาแม่ทำไมไม่ปิดประตูห้องพี่
กินตัวนี้อะไรอ่ะ
ไปข้างนอกดีกว่า
เก่งเหมือนกันเนี่ยเฮียแมวเนี่ย เก่งเหมือนกันเนี่ย
แล้วไง ฮัลโหล
ทำไมอ่ะ
ขอสักอย่างหน่อย เดี๋ยวดับเดี๋ยวไม่ดับ
บ้านเฮียแมวชม วิ่งเล่นรอบบ้านกันเลยนะจ๊ะเด็กๆชอบเห็นไหม
ชอบ
วางเตะ
ลูก
จุดระเบิดจุดระเบิดเอา
ของนะของยังเยอะอยู่นะ
ของยังเยอะอยู่นะลูกระวังเตะด้วยนะ
วางระเบิด ตรงนี้จุด
สวยไหมล่ะเยมิง
จุดเฮ้ยจุดแล้วระเบิดมันระเบิดใคร
ห้องหนูสวยกว่าใคร
ลูกๆ happy
คุณลูกเขาแฮปปี้อะไร
แต่คุณพ่อไม่ happy
คุณลูก happy อะไร
ถ้าหนูนอนข้างบนใครจะปลุกหนู
ถ้าหนูนอนข้างบนใครจะปลุกหนูคะคุณพ่อ
จ้าวันนี้จะไปจ้า
ข้างนอกลมเย็นมากนะคะ ชิลสุดอะชิลสุดอะ
วันจ้าแล้วก็
ชิลสุดอะบ้านเฮียแมวนะ ขอบคุณนะคะ สามี
ระเบิดไว้ตรงนี้นะ
แม็กวางระเบิดเลยนะจ๊ะ
แม็กจะวางระเบิดไว้ตรงนี้
ไอ้เม้ง
แม็กแบบเราเล่นแม็กลุกไม่ได้วางระเบิดไว้ตรงนี้
ชิวมากอะ ไอ้เยมิงมาบังคุณพ่อหมด
แม็กปีนไม่ได้
ความฝันนี่ไม่ได้สวยตอนสร้างนะคะแต่มันสวยตอนเสร็จ
นี่ไม่เอาแหวนหนูมาเล่น ลูกค้าบอก
ไปนั่งกับพ่อก็ได้
นี่ก็ขึ้นมา
ว่ามันจะ กูกินข้าววันการ
ลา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 
พันยา พันกาแล้วกูกินข้าววันการ
โอ้ย